สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ กรณีที่ซื้อรถมือสองมาแล้วมีประกันภัยติดมากับรถด้วย ความคุ้มครองจะต่อเนื่องหรือไม่อย่างไร ขอสรุปตามเงื่อนไขความคุ้มครองกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่งข้อเก้าเรื่องการโอนรถยนต์นะครับซึ่งมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยสรุปว่าข้อหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณซื้อรถมือสองมาจากเจ้าของรถโดยตรงแล้วกรมธรรม์ยังให้ความคุ้มครองอยู่ต่อเนื่องนะครับโดยที่คุณต้องไปแจ้งกับบริษัทประกันภัยทราบเพื่อสลักหลังและตรวจสอบในเรื่องของข้อยกเว้นต่างๆในเงื่อนไขพิเศษต่างๆเช่นมีการระบุผู้ขับขี่หรือไม่ถ้ามีการกำหนดตัวผู้ขับขี่นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน สลักหลังกำหนดตัวผู้ขับขี่ใหม่เพื่อ จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายส่วนแรกถ้าผู้ขับขี่ไม่ตรงกับกรมธรรม์ประกันภัยนะหรือมีการซื้อค่าเสียหายส่วนแรกไว้หรือไม่เพื่อทำให้เบี้ยประกันนั้นถูกลงอันนี้ต้องตรวจสอบก่อนแล้วก็สลักหลังเปลี่ยนชื่อผู้เอาประกันเสียให้ถูกต้องนะครับเวลาเกิดเหตุหรือรถหายเนี่ยจะได้ไม่ต้องมา ยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมต่ออีกครับกรณีที่สองกรณีที่คุณซื้อรถมาจากเต็นท์รถนะครับก็คือเป็นผู้ที่มีอาชีพซื้อขายรถบำรุงรักษารถนะหรือมีเป็นอาชีพเป็นผู้ให้เช่ารถแบบนี้นะครับทางบริษัทประกันภัยก็จะไม่คุ้มครองต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะต้องไปซื้อประกันฉบับใหม่จะดีกว่านะเพื่อให้มีความคุ้มครองต่อเนื่องเนื่องจากกฎหมายกำหนดว่า สำหรับกรมธรรม์ประกันภัยที่มีความคุ้มครองความเสียหายตัวรถยนต์และผู้เอาประกันภัยได้ขายรถยนต์นั้นให้กับผู้ที่มีอาชีพซื้อขายรถยนต์ซ่อมแซมรถยนต์หรือบำรุงรักษารถยนต์ กรมธรรม์ประกันภัยฉบับนี้จะสิ้นสุดความคุ้มครองนับตั้งแต่วันที่มีการซื้อขายรถยนต์นั้นทันทีและบริษัทประกันภัยมีหน้าที่จะคืนเบี้ยประกันให้กับผู้เอาประกันภัยนับตั้งแต่วันที่บริษัทได้รับแจ้งจากผู้เอาประกันภัยว่ามีการซื้อขายรถแล้วหรือกรณีที่บริษัททราบถึงการขายรถยนต์ดังกล่าวถือว่ากรมธรรม์นั้นเป็นอันสิ้นสุดและจะต้องคืนเงินให้กับผู้เอาประกันภัยต่างกับกรณีที่เรามีการซื้อขายกันเองก็คือเมื่อผู้เอาประกันภัยได้โอนรถให้กับผู้อื่นให้ถือว่าผู้รับโอนเป็นผู้เอาประกันภัยตามกรมธรรม์ประกันภัยฉบับนี้และบริษัทจะต้องรับผิดตามกรมธรรม์ประกันภัยต่อไปตลอดอายุกรมธรรม์ประกันภัยที่เหลืออยู่นั่นเองครับจึงสรุปว่าถ้าเป็นการซื้อขายกันเองระหว่างบุคคลกับบุคคลนะครับก็ให้แก้ไขสลักหลังความคุ้มครองอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าเป็นการซื้อขายจากเต็นท์รถนะฮะความคุ้มครองจะไม่ต่อเนื่องจะสิ้นสุดทันทีที่มีการซื้อขายรถหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ